เมื่อเพื่อนๆขอเลขพัสดุมานะครับเป็นกล่องอภัยจริงๆนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วก็คือเป็นความผิดพลาดของที่ร้านไม่ใช่ผิดพลาดยังไงนะครับคือปริมาณลูกค้าสั่งเข้ามามากใช่ไหมครับก็ต้องหากันแบบเยอะเลยนะครับ ต้องหากันเยอะเลยอะครับเพราะว่าลูกค้าแบบส่งมาสั่งมามากจริงๆนะครับกำลังรื้อหาให้อยู่นะครับแป๊บหนึ่งนะครับ เยอะครับแป๊บหนึ่งนะครับกว่าจะหาได้นะครับจริงๆแล้วเดี๋ยวอนาคตนะครับตี๋จะพัฒนาระบบนะครับให้แบบดีกว่านี้นะครับแล้วก็แบบยังไงเนาะ สามารถนะครับแจ้งเพื่อนๆทุกคนได้นะครับแต่ตอนนี้นะครับคือติดปัญหาว่าเพื่อนๆสั่งมามากนะครับเดี๋ยวจะพยายามแป๊บเดียวนะครับ ก็ต้องรื้อกันแบบนี้เลยนะครับสั่งมาวันหนึ่งก็บางวันก็เป็นแบบ50กว่ากล่องนะครับ โอเค ยังไม่เจอเลยนะครับรายชื่อเยอะมากครับ เจอแล้วครับผม แฮ่ วันนั้นแสดงว่าไม่เยอะครับ20กล่องนะครับของคุณเปานะครับเสร็จแล้วนะครับเจอแล้วนะครับขอบพระคุณมากครับ